พามาดูกับเจ้า ยาริสครอส Hybrid นะฮะ คันนี้เป็นรุ่นท็อปเลยนะครับ สีเทาดำนะครับ รุ่นท็อปก็คือรุ่น Premium Luxury นะครับ คันนี้ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ไม่ต้องเพิ่มเงินเลยนะครับผม โอ้โหหล่อเท่อย่างนี้เลยนะฮะ กับสีเทาดำนะครับ หรือว่าชื่อเออร์บาเมดนะฮะ ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะ กับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี พร้อมไม่ทำ Running Light นะครับ ไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับ เซ็นเซอร์ให้รอบคันเลยนะ แล้วก็มีฟังก์ชันกล้องมองรอบคันมาด้วยนะครับ มีกล้องบันทึกหน้าหลังมาให้นะฮะ ระบบ Toyota Safety Sense เต็มระบบเลยครับ เตือนก่อนการชน เตือนออกนอกเลนนะครับ control ถ้าอยู่ในกลางเลนนะครับ Dynamic Radar Cruise Control แล้วก็ไฟสูงอัตโนมัตินะครับ Auto High Beam นะฮะ ล้อแม็กขอบ สิบแปด ดีไซน์ two-tone ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ไฮบริดนะฮะ อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับผม กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวครับ แล้วก็มีเตือนมุมอับด้วยนะฮะ blind spot monitor นะครับ ตัวประตูนะครับเป็น smart key นะครับผม และมี push start ด้านในนะครับ นี่นะสวยมากๆเลยนะครับ ไฟท้าย Light Guiding นะครับ ประตูท้ายมีระบบ kick sensor และเป็นเปิดปิดแบบไฟฟ้าระบบ Jam Protection กันหนีบนะครับ กล้องมองหลังเซ็นเซอร์หลัง สอง จุดนะฮะ มาครบเลยนะครับ ตัวนี้เป็นหลังคา panoramic glass นะครับพร้อมม่านเปิดปิดไฟฟ้าด้วยนะครับผม ด้านในเป็นภายในดำนะครับ หน้าจอและ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายด้วยนะครับผม และมีแอร์หลังด้วยนะนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ บอกเลยครับว่าคุ้มมากครับในราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ครับกับเจ้า ยาริสครอส นะฮะ ตอนนี้ดาวเริ่มต้นนะครับ หลักหมื่นนะครับผม สอบถามเซลล์บัคกันเลยนะครับ โปรโมชั่นดีมากครับ สวัสดีครับ